สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวเกมใหม่นะครับผมอ่าเป็นเกมสล็อตนะครับผมจากค่าย พี จี นะครับผมอ่าเดี๋ยวมาถึงเข้าไปเลือกเกมมันก่อนเลยสำหรับเกมวันนี้นะครับผมเป็นเกมของค่าย พี จี Slot นะครับผมเป็นเกมมังกร ชื่อว่าอ่า dragonhatch นะครับผมอ่าเดี๋ยววันนี้พาไปดูความน่ารักแล้วก็ความสนุกของ dragonhatch เลยเห็นเขาบอกว่าเล่นง่ายได้จริง เดี๋ยวเข้าไปดูเลยว่ามันจะเล่นง่ายได้จริงเปล่าอ่า เข้ามาแล้วนะครับผมอ่าเดี๋ยวเข้ามาดูฟีเจอร์ก่อนเลยเดี๋ยวว่ามีอะไรบ้างอ่าเข้ามาตรงเบอร์เกอร์เมนูตรงนี้นะครับผมสาม สามเบอร์เกอร์ตรงนี้ปุ๊บอ่าสามขีดตรงนี้ ก็จะมี ปิดเสียงอ่าเดี๋ยวฟังปิดเสียงมาได้เออจะได้แบบฟังอธิบาย อ่าเข้าใจหน่อยนะชัดๆหน่อยก็ตรงนี้ก็เป็นตารางการจ่ายเงิน ตารางการจ่ายเงินก็ เออเข้ามาอ่านได้เลยนะครับผมก็จะมีตามนี้เลยตารางการจ่ายเงินนะก็จะเป็นอ่ามีมังกรน้ำคือยังไงอ่าเดี๋ยวผมไปเล่าให้ฟังข้างในก็ได้อ่าผมเพราะผมเล่นมาแล้ว Y เนี่ยจะเป็นแทนแทนตัวอะไรก็ได้นะครับผมเป็นตัวฟรี Y แล้วก็ฟีเจอร์ต่อไปคือกดกดเขาก็จะบอกว่าเออเนี่ยเข้าใจอะไรยังไงอะนะอ่าเนี่ยก็เข้ามาอ่านได้เขาเบื่อใครอยากอ่านละเอียดแต่ว่าเดี๋ยวตอนเล่นเดี๋ยวผมจะอธิบายไปด้วยว่าโอเคมันเป็นยังไงนะครับอ่ะ ทีนี้มาถึง ต่อ spin นี่เข้ามาเลือกได้เลยตรงนี้เลยนั่นแหละสี่บาทนะครับผมแต่วันนี้ผมจะมา spin โอเค spin ละสี่สิบแล้วกันนะแล้วก็กดยืนยันปึ๊บอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า มันจะเล่นง่ายจ่ายจริงนะครับผมแบบที่เขาบอกหรือเปล่านะครับผมอ่าเล่นง่ายได้ง่ายหรือเปล่า ทีนี้เดี๋ยวลองกด spin ก่อนนะอ่ะปิดตัวนี้ไปปึ๊บกด spin ดูนะครับ ปึ๊บอ่าอันนี้ตัว Y อย่างที่บอกตัว Y แทนอะไรก็ได้ถ้าเผื่อมันเป็นติดกันเนี่ยมันก็จะได้นะแต่ตอนนี้มันยังไม่ติดกันถึงสามอันนะอ่าลอง spin ดูนะครับผมนี่เห็นไหมตัว Y แทนอะไรก็ได้เมื่อกี้ อย่างที่บอกครับไข่ข้างบนเนี่ยถ้าเผื่อไข่มันแตกเดี๋ยวมันจะแสดงให้ดูว่ามันมันมีอะไรบ้างอย่างเมื่อกี้เข้าไปดูตรงไหนนะเขาบอกมังกรน้ำมังกรน้ำก็คือไข่ไข่สีฟ้าอ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูมังกรน้ำนี่อันนี้อธิบายเลยทีเดียว อย่างเขาบอกเนี่ยมังกรน้ำ ถ้าเบื่อมังกรน้ำมันแตกอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เนี่ยมันก็จะเป็น Y ขึ้นให้สี่อันอย่างเงี้ยเนี่ยมันก็จะบอกว่าถ้าเบื่อมังกรดินมันจะเป็นยังไงมังกรไฟจะเป็นยังไงทีนี้เดี๋ยวเรามา spin กันจริงๆดูกันเลยมา มามา แตกง่ายหรือเปล่าแตกง่ายหรือเปล่า มาดูหน่อยสิ อ่าเวลาเพื่อนเล่นเพื่อนกำหนดไว้เลยนะว่าเอ้ยวันนี้จะ spin เท่าไหร่ดีวางทุนไว้เท่าไหร่ ถ้าเผื่อปล่อยไหลนี่ จบยาวแน่กำหนดทุนมาด้วยว่าวันนี้จะ spin เท่าไหร่เดี๋ยววันนี้ผมมา spin รีวิวให้ดูก่อนนะ spin ละสี่สิบว่ามันได้ง่ายอย่างที่เขาบอกเปล่า นี่หมุนไปเรื่อยๆเลยกับตัวมังกรมังกรจ๋า ตัวฟีเจอร์เกมก็ดูน่ารักดีนะครับอ่าอย่างนี้ได้แปดสิบนี่ได้เจ็ดอ่าเป็นเก้าสิบหกนะอ่าได้อีกแล้วอีกหกสิบนี่เมื่อกี้มังกรดินแตกไปแล้วนะครับมังกรดินแตกไปแล้วโอ้โหมังกรดินแตกไปแล้วมาแล้วจะถึงมังกรน้ำหรือเปล่าถึงมังกรน้ำไม่ไม่ถึงได้ไปสองร้อยสี่สิบแปดนะครับผมอ่ะ เริ่มใหม่เนี่ยถ้าเผื่อมันจบรอบมันก็จะให้ spin เริ่มที่ตัวมังกรดินสีเขียวใหม่ spin ไปเสร็จถ้าเผื่อมันยาวไปถึงมังกรน้ำแล้วก็ไปถึงมังกรไฟมันก็จะตามรูปแบบที่เขากำหนดมาไว้นะอ่า อ่าโอเค ไปไปเรื่อยเริ่มอันดับแรกต้องทำให้ต้องทำให้มังกรดินมันแตกก่อนนะ อืม เดี๋ยวกดสปินกันไปเรื่อยๆนะครับผมอ่า แล้วเรามาดูกัน วันนี้จะแตกหรือเปล่ามังกรมังกรน้อยมังกรน้อย ตัวรูปภาพเกมก็ดูทันสมัยดีนะครับอ่า อืม ไปเรื่อยสัญลักษณ์เดียวกันสี่ตัวตรงนี้ก็จะมีขึ้นบอกนะว่าเอออะไร เขาก็จะมีข้อกำหนดบอกให้มังกรไฟเพิ่มสัญลักษณ์รูปแบบต่างๆอ่า กดสปินไปนะครับผมอ่ามังกรจ๋ามังกร ให้โชคหน่อยแล้ววันนี้ ผมเคยสูงสุดถึงมังกรไฟนะที่เคยเล่นมา มันก็ไม่ได้เล่นยากนะวิธีการดูอย่างเงี้ย คือถ้าเผื่อเป็นสล็อตทั่วไปอ่ะมันก็ต้องเป็นแถวเรียงกันใช่ปะ เอามังกรดินแตกมังกรดินมังกรดินมังกรดินสองร้อยแปดสิบมังกรไม่ถึงมัง ไม่ถึงมังกร ไม่ถึงมังกรน้ำทุกคน โอเคสปินไปเรื่อยนะครับอืม อ่า อืม อืม ไปครับไปครับไปเรื่อยครับผม ไปกันยาวๆครับ อ่าไป ไปกันยาวๆครับทุกคน มังกรให้โชคหรือเปล่าวันนี้ อยากได้มังกรทอง มังกรทองนี่ ถึงขั้นปลุกมังกรตัวแม่ลงมาลุยนะ เป็นเหมือนบิ๊กโบนัสอะ นี่ ร้อยกว่ามาแล้วมังกรดินมังกรดินมังกรดิน มังกรดิน โอ้มังกรดินรอบนี้ไม่ถึงมังกรน้ำเหรอ อ่ะไปแล้วจริงๆเนี่ยจริงๆมันก็ มันได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย นี่ไง นี่ไงนี่ไง นี่ไง เนี่ยเพราะมันแตกเรื่อยเลยอ่ะจริงๆมันก็ได้เยอะเหมือนกันนะได้เยอะกว่าสล็อตธรรมดาอีกนะเนี่ยมาแล้วมังกรดินมาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาอีกแล้วโอ้โหไม่ถึงมังกรน้ำเลยเว้ย อืมอืม เนี่ย เดี๋ยวได้เนี่ยเดี๋ยวได้เดี๋ยวได้เนี่ยทุกคนเนี่ยเนี่ยมังกรดินแตกอีกแล้ว เฮ้ยคือมันได้ง่ายมากนะตัวเนี้ยเออถ้าเผื่อใครสนใจลองนะ เนี่ยมาแล้ว สามร้อยเนี่ยได้มาสามร้อยอีกแล้วเนี่ย อืม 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 มาอีกแล้วมังกรดินผมมาทะลุมา ทะลุมามังกรน้ำมังกร น้ำออกมา ไม่ออก เดี๋ยวดูมังกรทองหรือเปล่าวันนี้วันนี้เราจะถึงมังกรทองหรือเปล่าอ่าโอ้โห มาเลยมาเลยมังกรดินมังกรดิน ถลบเอาออก มา เอาออกมามังกรน้ำออกมา มังกรน้ำ ออกมา มังกรน้ำมาแล้ว มาเราถึงมังกรไฟหรือเปล่ามังกรน้ำโอ้ได้มาห้าร้อยหกสิบแปดกันทุกคนเนี่ยดูดิ เออ คือมันโอเคนะมันไม่ยากนะ มามาโอ้โห มังกรดิเนี่ยแตกอีกแล้ว ดูดิ เฮ้ยคือมันโอเคนะ เนี่ย ดูนี่ทุนผมมาแล้วเนี่ยเลยทุนผมแล้วเนี่ยเป็นกำไรแล้วเนี่ยมาอีกร้อยยี่สิบแล้วเนี่ย มาอีกยี่สิบเนี่ยโอ้โห มาเนี่ย มังกรดินมาอีกแล้วคือ คือมันโอเคเนี่ย เฮ้ย วันนี้แม่งมาง่ายเลยอะ มาอีกแล้วถึงมังกรน้ำเปล่าไม่ถึงไม่ถึงแต่ก็ได้เยอะอยู่ดี เออ อืม มา มา มามังกรดินแตกอีกแล้วมังกรดิน มากระทืบมากระทืบ ต่อเนื่อง โอ้โหมาเลย อย่างนั้นอย่างนั้น มังกรน้ำออกมาไม่ออกไม่เป็นไรได้มาร้อยสี่สิบ แล้วก็หมุนไปเรื่อยเพลินๆนะครับผมเงินเข้าตลอด หมุนเท่าไหร่ก็แวะมา โอ้โห อืม อืม มาครับมาครับ มาครับมาครับอือโอ้โหมาอีกแล้ว คือเห็นป่ะทุกคนคือมันง่ายเนี่ยเห็นป่ะมาอีกแล้วมังกรน้ำหรือเปล่า มังกรน้ำชัวร์รอบนี้มังกรน้ำมังกรน้ำ โอ้โห มังกรน้ำมาแล้วมังกรน้ำมาแล้ว วาย สี่ วาย สี่ จุดโอ้โห อย่างนี้มังกรไฟมังกรไฟโอ้โหอีกนิดเดียวทุกคนมังกรไฟเกือบมา เฮ็ดแค่ สุดจัดประหลัดบอก นิดเดียวนะครับเมื่อกี้แม่เกือบถึงมังกรไฟ อืม เนี่ยได้มาพันกว่าแล้วตอนแรก เก้าหมื่นหก ที่เล่นมานะ คือผมชอบเล่นเกมนี้แหละ ก็เล่นมาสองสามวันแล้วก็แบบเอ้ยเอามารีวิวให้เพื่อนดูดิว่ามันแบบเฮ้ยโอเคมันได้ง่ายนะอะไรอย่างเงี้ยเห็นว่าแบบเออแล้วมันมันไม่ยาก เนี่ย เดี๋ยวแป๊บๆมังกรดินแป๊บๆมังกรดินขยับไปมังกรน้ำแล้วแป๊บๆเกือบมังกรไฟละ เออ อ่ะ น่ะ นะ เล็กๆน้อยๆเอาหมด นะครับ นี่แปดสิบบาท ปึ๊บน่ะ ปึ๊บร้อยกว่าบาทปึ๊บเอ้าอ่ะเนี่ยร้อยกว่าบาทอ่ะร้อยสามสิบสองแล้วเอ้ามังกรดินกระทืบอีกเอ้าเอ้า มังกรน้ำร้อยสามสิบสองร้อยเก้าสิบสอง ไม่ถึงนะไม่ถึงมังกรน้ำอย่างนี้เขาเรียกชุดเล็กนะ เจอเจอชุดใหญ่เจอชุดใหญ่ห้าร้อยอย่างเงี้ย อืม อืม มังกรดินมาแล้วโอ้โห ร้อยยี่สิบสี่โอ้โหมาเรื่อยร้อยสามสองมังกรดินกระทืบกระทืบมาแล้ว มังกรดินมาแล้วมังกรน้ำมังกรน้ำไม่ถึงโอเคสามร้อยเจ็ดสิบสอง ดูดิ โอ้โห มังกรดินมาอีกแล้วโอ้ยร้อยห้าสิบสอง ดูทืบทืบทืบให้ มาถึงเปล่าโอ้ไม่ถึงหยุดอยู่ที่สองร้อยเจ็ดสิบสองเกือบสามร้อย ได้โคตรง่ายบอกเลย กดอย่างเงี้ยกดได้ทั้งวันกดแล้วเงินเข้าอย่างเงี้ยกดได้ทั้งวัน มังกรดินมังกรดินแตกอ่าทืบทืบทืบ มาแล้วมาแล้ว มังกรมังกรมามาขนาดชุดเล็กร้อยยี่สิบแบบเมื่อกี้ เออ บางทีเพลินกว่ากดบาคาร่าไม่เครียดด้วย บาคาบาคาร่าแม่งนั่งเครียดเลยแม่ง อืม อืม ไปกันเรื่อยๆนะครับผมอ่าไปกันเรื่อยๆมาแล้วมังกรดินหรือเปล่าไม่ถึงชาร์จอีกนิดเดียวนะ เนี่ยสี่สิบก็เท่ากดฟรีสปินหนึ่ง อืม มาแล้ว อืม เนี่ยมันสะสมเนี่ยมันสะสมปุ๊บ ทืบมาอีกแล้วมังกรดิน อ่า อืมร้อยสี่สิบแปด โอ เค โอเค แบบนี้โอเค ไปไปกันเรื่อยๆนะครับผมต่อกันยาวๆนะครับผม อ่า ดอกนี้เกือบร้อยเก้าสิบสองมังกรดินตื่นทืบมาดอกนี้ ทืบมาดอกนี้ยังไง ยังไง ร้อยกว่า เล่นเพลินจริงมังกรนี้ บอกเลยสาวๆติดแน่นอน ดูดิ ร้อยสี่สิบแปดโอ้โหไม่หยุดด้วยโอ้โห โอ้โหตายแล้วสองร้อยสี่สิบโอ้ยตายอย่างนี้สามร้อยกว่ามังกรแดงมาด้วยมังกรแดงมาเลยมังกรเขียวคืบซ้ำอีกโอ้โหอย่างนี้โอ้ตายตายอย่างนี้อืมมังกรมังกรฟ้าพยองโอ้โห ห้าร้อยกว่าแล้วโอ้โหมังกรไฟตื่นมังกรทองหรือเปล่ามังกรทองหรือเปล่าทุกคน มังกรทองหรือเปล่า หรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ย แม่งขาดไปอันเดียวหกสิบเก้าจะเจ็ดสิบ แม่งขาดไปอันเดียวทุกคนมังกรทองแม่งจะมาโอ้โห โคตรเสียดายเมื่อกี้ดอกเมื่อกี้ บอกเลย แล้วดูดิ แปดพันกว่า จากเก้าหมื่นหกอ่ะเก้าหมื่นแปดอ่ะดูอีกนั่งกดไม่กี่นาที บอกเลยทุกคน ใครยังใครยังใครยังไม่เล่นเกมนี้ add มา add มาด่วนเลยนะ เพราะที่ผมนั่งเล่นนั่งเล่นไม่กี่นาที แม่งมาอย่างรัวผมแนะนำเลย พี จี Slot กับ Dragon Dragon Hack อ่า add มานะครับผม add มาเล่นกันได้มาอีกแล้วสามร้อยกว่าตายห่าแล้ว โอ้ย เย้ เออสนุกจริงเนี่ยมาอีกแล้วหกสิบ อืม โอ้ยตายแล้ว จริงๆอ่ะผมอยากให้มังกรทองแตกนะเพื่อนจะได้เห็นว่ามันเป็นไงเพราะผมมาเคยเคยเคยถึงแค่มังกรไฟอย่างที่บอกแล้วผมเล่นมาสองสามวันเอ้ยผมว่ามันโอเคนี่มังกรดินมาอีกแล้วมากระทืบอีกแล้วมังกรดินมังกรดินผมมากระทืบอีกแล้วอ่ะเดี๋ยวดู กระทืบดอกนี้ จะถึงมังกรทองหรือเปล่าไม่ถึงนะ เออวันนี้อาหยุดเท่าไหร่ดีกว่าอ่ะ เก้าเก้าเนี่ยถ้าเก้าเก้าผมหยุดเลยโอเคป่ะเก้าเก้าผมหยุดเลยแต่ถ้าเผื่อลดไปถึงลดไปถึงเก้าเก้าเจ็ดผมหยุดนะ ไม่เก้าเจ็ดก็เก้าเก้าโอเคไหมอ่ะเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อกับสปิน แต่ว่าได้ง่ายจริง อืม เนี่ยมาอีกแล้วได้เล็กได้น้อยเอาหมดเอาหมดอย่าเสียกำลังใจ เออ มา คือแม่งโอเคมาก แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากหยุดก็หยุดนะแต่นี่ผมเล่นให้ดูเพราะผมถือว่าผมได้กำไรแล้วผมเลยเล่นให้ดูได้ เออตัวเกมก็น่ารักแล้วก็แบบเนี่ยคือมันมันมีโอกาสที่จะเรียงต่อกันง่ายกว่าเนี่ยเห็นไหมมาอีกแล้วสองร้อยกว่ามาอีกแล้วมังกรดินเนี่ยดูดิสองร้อยสิบหกเนี่ยไม่หยุดด้วย ไหลเรื่อยเลยไม่หยุด ยังไม่หยุดสามร้อยเก้าสิบหกกันด้วย กระทืบด้วย มังกรดินผมมา ถึงมังกรน้ำเปล่าถึงมังกรน้ำหรือเปล่า มังกรน้ำมาแล้ว ยังไงยังไงมังกรแดง มังกรแดงขออีกเก้าโอ้โหไม่ถึงห้าสิบทุกคน โอ้โห แม่งอย่างลุยอ่ะมังกรอ่ะ โอ้สปินนี่จะหายใจคว่ำ และอันนี้ผม spin แค่ spin ละสี่สิบนะแล้วคิดดูถ้าวันไหนเล่น spin ละร้อยนี่โห หน้าบานบอกเลยหน้าบานจะกินอะไรเดี๋ยวจัดเลย เออคือได้ง่ายจริงเนี่ย อืม อืม เอ้ย มังกรไปไหนมังกร มังกรจ๋า มังกร เฮ้ยมังกรเงียบนานแล้วอะมังกร แต่ว่าอย่างที่บอกนะถ้าเก้าถ้าเก้าเจ็ดก็คือเดี๋ยวเดี๋ยวไปเลยอ่ะ อ่ะมาอีกแล้วเนี่ย นี่มาแล้วทุกคนมังกรเขียวผมกระทืบอีกแล้ว โอ้โหจัดไปจัดไป นี่มาแล้วเนี่ยเนี่ยมังกรมังกรน้ำผมมาแล้วทุกคนเดี๋ยวดูว่าจะถึงมังกรมังกรไฟหรือเปล่ามังกรน้ำเป่าแล้วอ้าววายสี่จุดแบบนี้ถึงมังกรไฟแน่นอนอือเดี๋ยวรอดูมังกรทองผมมาถึงหรือเปล่า มาแล้วมาแล้วมังกรไฟออกฤทธิ์แบบนี้นี่ทุกคนโอ้โหพันกว่าพันกว่าแล้ว มังกรทองออกฤทธิ์แล้วนี่อ่านเลยครับเขาบอกว่าราชินีมังกรตื่นแล้ว มาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นผมก็ไม่เคยเหมือนกันอันนี้ตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นมากทุกคนพันสองแล้ว ไม่หยุดด้วย ไม่หยุดด้วย ยังไง ยังไง อือหือแตกที่พันสองร้อยยี่สิบสี่โอเคครับผมแตกแล้ววันนี้นะผมนี่คือครั้งแรกเลยนะผมเล่นมาสองสามวันเออ เล่นง่ายได้จริง มังกรทองแตกทุกคน นี่ดูเลยตรงนี้พันสอง นะครับอ่าและอย่างที่บอกค่าเก้าเก้าผมหยุดหรือไม่ครับเผื่อผมถอยไปเหลือเก้าเจ็ดผมหยุดวันนี้เก้าเก้านะผมเล่นให้ดูนะกับเกมสปินนะผมดากอนดากอนแดกอ่าดากอนแดกหรือเปล่าไม่ชัวร์นะดากอนแดกนี่แหละเออแต่ว่าเล่นง่ายนะครับผมแล้วก็แตกง่ายวันนี้เล่นทุกคนดูแล้วใครนะผมยังไม่ได้อ่าเล่นเกมนี้นะผม add กันมาสมัครได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวขอแหมว่าจะไปปั่นต่อแต่หยุดดีกว่าเดี๋ยวไปหาอะไรกินเออได้ตังค์แล้วเล่นเล่นได้ตังค์ง่ายๆแบบนี้นะครับผม add เข้ามาอย่าลืมนะผมใครยังไม่เล่น add เข้ามาเลยนะครับผมวันนี้ขอลากันไปก่อนครับสวัสดีครับผม